สงบ เร้นลับ กลมกลืน แข็งแกร่ง ทรงพลัง
นับตั้งแต่ประเทศไทยมีแนวคิดจะทำการปฏิรูประบบสุขภาพ ซึ่งคาดว่าระบบสุขภาพใหม่จะนำไปสู่สุขภาวะระดับสังคม จึงทำให้เกิดการปรับนโยบายและแผนทางด้านสุขภาพ ด้วยการปฏิรูประบบสุขภาพที่เน้นการส่งเสริมสุขภาพเชิงรุกในสังคม ด้วยการเน้นให้คนไทยสามารถดูแลตนเองมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ สมัชชาสุขภาพโคราช จึงได้ถือกำเนิดขึ้น ภายใต้พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งถือเป็นรัฐธรรมนูญด้านสุขภาพของคนไทย โดยกำหนดให้รัฐสนับสนุน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมภาคประชาชน ในการกำหนดนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ เพื่อเชื่อมโยงไปสู่กลไกที่สำคัญของการขับเคลื่อนในระดับชาติ สมัชชาสุขภาพโคราช เป็นการรวบรวมประชาชนชาวโคราชจากหลากหลายกลุ่ม จากภาคส่วนต่างๆ ทั้งจากภาคราชการ ภาควิชาการ และภาคประชาสังคม มาร่วมกันคิด ถกแถลง ร่วมกันทำงานด้านสุขภาวะ ให้สังคมคนโคราช ได้อยู่ดี มีสุข ถือเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนการปฏิรูประบบสุขภาพ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนชาวโคราชมากกว่า สิบ ปี หากจะกล่าวถึงการดำเนินงานของสมัชชาสุขภาพแล้ว เราสามารถแบ่งพัฒนาการการขับเคลื่อนออกเป็น สาม ยุค ดังนี้ ยุคที่หนึ่ง ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรียกว่า ยุคก่อร่าง เป็นยุคของการทำงานในระดับพื้นฐานที่แบบบูรณาการ โดยผ่านกลไกภาครัฐหลายภาคส่วน ภายใต้โครงการเฉพาะกิจของรัฐบาลในสมัยนั้น อาทิ โครงการโคราชพัฒนา โครงการสาธารณสุขมูลฐาน ก่อเกิดชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โครงการซิป หรือ Social Investigation Fund ยุคที่สอง ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรียกว่า ยุคทองของการปฏิรูป เป็นยุคที่หลายภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานอย่างจริงจัง และเป็นรูปธรรมมากขึ้น เมื่อมีพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ได้ถูกกำหนดขึ้น ภายใต้แนวคิด สามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขาอย่างแท้จริง และเครือข่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนมากขึ้น จากคนกลุ่มเล็กๆ กลายเป็นกลุ่มคนขนาดใหญ่ขึ้น มีเครือข่ายหลากหลายมากขึ้น จนเกิดการขับเคลื่อนหลายประเด็น อาทิ เกษตรไร้สาร งานบุญปลอดเหล้า สุขภาวะพระสงฆ์ เป็นต้น และยุคที่สาม ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จวบจนถึงปัจจุบัน เรียกว่ายุคเชื่อมร้อยเครือข่ายให้เข้มแข็ง เป็นยุคที่มีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลากหลาย จนก่อให้เกิดประเด็นที่น่าสนใจ สำหรับนำไปเป็นประชาพิจารณ์ เพื่อพัฒนาไปสู่การสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากขึ้น จากความหลากหลายของปัญหา ความน่าสนใจ และการมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนสุขภาวะของคนโคราช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เครือข่ายสมัชชาสุขภาพโคราช จึงได้กำหนดประเด็นที่จะมาถกแถลงหาฉันทามติในที่ประชุมทั้งหมด ห้า ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง ประเด็นสุขภาวะพระสงฆ์ที่มุ่งเน้นในเรื่องความห่วงใยสุขภาวะของพระสงฆ์ที่เกิดจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ทั้งจากอาหาร การออกกำลังกาย สิ่งแวดล้อม และความรู้ทางด้านสุขภาพ สอง ประเด็นสิ่งแวดล้อม ว่าด้วยเรื่องการจัดการวิกฤตลุ่มน้ำสำคัญของจังหวัดนครราชสีมา เก้า สาย สาม ประเด็นการลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยการพัฒนาด่านชุมชนคุณภาพ ในชุมชนที่มีความชุกของการเกิดอุบัติเหตุบนถนนบ่อยครั้งที่สุด สี่ ประเด็นการสร้างสวัสดิการชุมชน เพื่อให้คนโคราชอยู่ดี มีความสุข ตั้งแต่เกิดไปจนถึงการเสียชีวิตอย่างมีศักดิ์มีศรีอย่างเท่าเทียมกัน และ ห้า ประเด็นตำบลจัดการสุขภาวะแบบบูรณาการ ที่มุ่งหวังให้ทุกตำบลนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างสุขภาวะของคนในชุมชน
ที่เรียกว่าเป็นภาคีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพนะโคราชนะครับเพื่อให้ มาช่วยกันรับรู้ข้อมูลทางด้านสุขภาพหรือว่าปัจจัยที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ แล้วก็มาช่วยกันระดมสมองเพื่อวางแผนว่า จังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยเราจะช่วยกันอย่างไรเพื่อทำให้ สุขภาพของประชาชนพี่น้องชาวโคราชรวมทั้งผู้ที่มาอาศัยอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาโคราชนี่นะครับมีสุขภาวะมีความสุขในการดำรงชีวิตมีสุขภาพที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจและจิตวิญญาณรวมทั้งสังคมชุมชนด้วยนะครับสมัชชาสุขภาพตรงนี้ก็จะเป็นการ รวมตัวของภาคีเครือข่ายต่างๆมาวิเคราะห์มาถกแถลงกันเพื่อหาประเด็นนะที่จะ จัดการเกี่ยวกับปัจจัยที่สำคัญสำคัญที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ร่วมกันกำหนดประเด็นในการที่จะช่วยกันผลักดันหรือว่าขับเคลื่อน ปฏิรูประบบสุขภาพของจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้ประชาชนเกิดสุขภาวะที่ดีครับก็มีเรื่องของสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์นะครับเรื่องของลุ่มน้ำที่สำคัญนะครับ เรื่องของ ด่านชุมชนที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะครับแล้วก็มีเรื่องของตำบลจัดการสุขภาวะอีกเรื่องหนึ่งบริการชุมชนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่จริงๆมีมากมากมายหลายประเด็นกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าก็เอาห้าประเด็นนี้มาถกแถลงกันดูก่อนว่าเราจะขับเคลื่อนกันอย่างไรเพื่อให้เกิดสุขภาวะอย่างที่ว่าแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนพี่น้อง ชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ
และนี่ถือเป็นครั้งแรกของจังหวัดนครราชสีมาที่ได้มีการจัดเวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัดขึ้น เพื่อให้หน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาควิชาการ และสถาบันการศึกษา ได้ให้ข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็น และร่วมกันหาฉันทามติต่อประเด็นสุขภาพดังกล่าว เวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้แนวคิด สมัชชาสุขภาพโคราช สานพลังเครือข่าย ร่วมกันพัฒนา และขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อสุขภาวะแบบมีส่วนร่วม เพื่อสุขภาวะของคนโคราช โดยคนโคราช ต่อไป
Died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me.